สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาไป ไหว้หลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่กัน ก่อนอื่นเราก็ต้องขับมาที่ลานจอดรถและซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปสักการะ
เพื่อขอพรได้
หลวงพ่อทันใจนั่นเอง วัดพระธาตุดอยคำนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหี๊ยะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของการขอพรบนบานและเป็นวัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีตั้งอยู่บริเวณ doikam ทางด้านหลังอุทยานแห่งชาติของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นั่นเอง ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโล เราไม่ได้ขับรถขึ้นด้านหน้า เรามาจอดด้านหลังแล้วต้องเดินขึ้น ทางที่เห็นอยู่นี้เป็นระยะทางเวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ขออภัย ตามประวัติพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า วัดพระธาตุดอยคำเป็นวัดร้าง ต่อมา กรุแตกชาวบ้านได้พบวัตถุโบราณหลายชิ้น เช่น พระรอด พระสามหม้อ จึงได้นำมาประดิษฐานที่วัดพระธาตุดอยคำ นอกจากเป็นสถานที่สักการะบูชาของคนท้องถิ่นแล้วยังเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของการบินไทยที่ใช้กำหนดพื้นที่ทางสายตาในการลงจอดที่สนามบินจังหวัดเชียงใหม่ด้วย ทางมันก็จะเปลี่ยวๆเดินมาคนเดียวยังไม่เจอใครสักคน หลังจากที่เดินมาจนสุดทาง เขาเรียกว่าไง ป่าละเมาะเล็กๆ เราจะเจอบันไดพญานาค เป็นบันไดที่สวยและสูงมาก จากจุดนี้ต้องเรียกว่าขึ้นบันไดเจอบันได ในบันไดมีบันได
ขอนั่งตรงบันได
เราจะนั่งพักกันแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเดินขึ้นบันไดพญานาค ที่สวยงามข้างหน้านี้
แต่บันไดนี้ไม่ค่อยชันมากคิดว่า น่าจะทำให้เราแบบค่อนข้างเดินไปได้ง่าย
ไปก็คือการนำ พวงมาลัยดอกมะลิ มากราบขอพรกับ หลวงพ่อพระทันใจ ที่มีความเชื่อว่าขออะไรก็จะสำเร็จไปหมดทุกอย่าง เราจึงเห็นผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมาก นำมะลิ ดอกไม้และพวงมาลัยมาขอพรกันอย่างเนืองแน่น แต่เนื่องจากที่เราไม่ได้ขับรถขึ้นไปด้านหน้า เราเดินขึ้นไปจากด้านหลัง ซึ่งค่อนข้างจะ เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆ เราจึงใช้ระยะเวลาในการเดินขึ้นไปประมาณเกือบๆ สี่สิบห้า นาที และวิวที่เห็นเมื่อขึ้นมาถึงนั้นก็คุ้มค่ากับการเดินมากๆ จากจุดนี้เราจะเห็นวิวของจังหวัดเชียงใหม่
น่าจะสูงกว่าดอยสุเทพ
เนื่องจากเป็นเวลาที่เช้ามากตอนนี้ประมาณ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียง
เจ็ดโมงเช้า เราจะเห็นสายหมอกบางๆ และวิวที่เห็นตอนนี้คือด้านหลังของวัดนั่นเองนะคะ
มีความเชื่อกันว่าถ้านำดอก
โอเค เมื่อถ่ายรูปตามจุดเช็คอินต่างๆ แล้วเราก็จะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขออย่างไรให้ได้ผลสำเร็จนั้นการไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจนั้นให้จุดธูปสามดอก ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคาถาว่าโอมนะโมพุทธายะ
จบแล้วก็สวด
ยะอะสะสุมังจะปาคะ แล้วบอกชื่อของเรา ว่าข้าพเจ้าชื่ออะไร แล้วขอ พรในสิ่งที่เราอยากได้ กล่าวรายละเอียดให้ชัดเจน อย่างเช่น หวยที่อยากถูก หวยงวดไหน จะซื้อหรือซื้อหรือยัง วันที่อะไร หรือขอรถขอบ้าน ขออะไรก็ได้ ขอได้ทุกอย่าง เสร็จแล้วบอก กล่าวกับหลวงพ่อทันใจ ขอให้ท่านช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จโดยด่วน เมื่อข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะนำ มาถวายดอกมะลิจำนวน ห้าสิบ พวงขึ้นไปถ้าเราให้มากกว่าก็บอกท่านไปตามจำนวนที่เราต้องการถวาย สำหรับการแก้บนนั้นก็เหมือนกัน กล่าวเหมือนครั้งแรก แล้วบอกข้าพเจ้าได้นำดอกมะลิมาแก้บนตามที่ข้าพเจ้าสัญญาไว้ ขอองค์หลวงพ่อทันใจรับไว้ด้วยสาธุ สาธุ สาธุ เราจะเห็นคนนำดอกมะลิบางคนนำมาถึง ห้าร้อย พวงเพื่อมาถวายเลย สุดยอด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
และทริปนี้ ข้าพเจ้าก็ได้ ขอให้ ได้กลับมาเมืองไทยบ่อยๆ เพื่อมาเที่ยว
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลย
แล้วก็ขอพรจากท่าน
สุดยอด บรรยากาศเริ่มคึกคัก หลังจากเจ็ดโมงเช้าไปประชากร ขอโทษค่ะ <laughs> ประชาชน ก็เริ่มมาจอดรถทางหน้าวัด ซึ่งไม่ต้องขึ้นบันไดอะไรเลย ขับมาจอดที่หน้าวัด ทำไมเราไม่รู้ ที่เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ศึกษามานั่นเอง แล้วก็ขับขับขับมาทางอุทยานหลวง ราชพฤกษ์มาจอดด้านหลัง เจอแม่ค้าขายพวงมาลัย แล้วก็ถามแม่ค้าว่าป้าคะ ป้าคะ หนูจะไปวัดขึ้นทางไหน ป้าบอกขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเลยลูก เดี๋ยวก็ถึง แล้วก็ขึ้นมาจากด้านหลัง
เยอะมาก
อืม ชั่วโมงหนึ่งถึงจริงๆ
ทางขึ้นรถต้องใช้
<laughs> สนุกสนุกมาก
ความเพียรพยายาม
ขาลงเราก็ลงเดินลงทางด้านหลังวัดเหมือนเดิม ก็ได้เจอพี่ๆสองคนที่เดินสวนขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ถึงแม้
นะ
ทางจะเปลี่ยวนิดนึง แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกจริงๆ และทริปนี้เราก็ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สามารถติดตามช่องทางได้ที่ walk see world dot com หรือ Facebook ถนัดเที่ยว walk see world Bye.